สวัสดีค่ะ พบกัน อี พี ที่หกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องสัดส่วนตรงนะคะ โดยครูรสจิรพัฒน์นะคะ สัดส่วนตรงก็คือการเปรียบเทียบอัตราส่วนสองอัตราส่วน ซึ่งเมื่ออัตราส่วนที่หนึ่งเพิ่มขึ้น อัตราส่วนที่สองนั้นก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เราลองพิจารณาตารางนะคะ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนส้มโอเป็นผล และราคาเป็นบาทนะคะ ดังตารางดังนี้เลยนะคะ ปริมาณส้มโอเป็นผล หนึ่งผลราคา สามสิบ บาท สองผลราคา หกสิบ บาท สามผลราคา เก้าสิบ บาทนะคะ สี่ผลราคาเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ห้าผลราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หกผลก็ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ จากตารางข้างต้นนะคะ นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้สิคะ ข้อหนึ่ง ถ้าจำนวนส้มโอเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วราคาจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะนักเรียน หนึ่งผลสามสิบ สองผลหกสิบ เป็นยังไงคะ เมื่อเพิ่มขึ้นเป็นยังไง ราคา ราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ข้อสอง ถ้าจำนวนส้มโอเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า แล้วราคาจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะนักเรียน เมื่อมีหนึ่งเพิ่มเป็นสองเท่า ราคาเป็นเท่าไหร่คะ จากสามสิบก็จะเพิ่มเป็นหกสิบ คูณด้วยเท่าไหร่คะ คูณด้วยสอง ถูกไหมคะ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเหมือนกันนะคะนักเรียน อ่า ต่อไป ข้อสาม ถ้าจำนวนส้มโอเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าแล้วคะ แล้วราคาจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรคะนักเรียน อ่า เดิมหนึ่งลูก ราคา สามสิบ บาท ถ้าเพิ่มเป็นสามเท่าก็คูณเท่าไหร่คะ คูณสามทั้งคู่เลยนะคะ หนึ่งคูณสามก็ได้สาม ถูกไหม สามสิบก็ได้ เก้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ เพิ่มขึ้นสามเท่าก็ราคาก็เพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าด้วยเช่นกันนะคะ เอาข้อที่สี่นะคะ ถ้าจำนวนส้มโอลดลงครึ่งหนึ่งแล้วราคาจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรอ่ะ ถ้ามีอยู่สี่ผลอ่ะ สี่ผลลดลง ลด ลงสองเท่า เออ ลดลงครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ สี่คูณเศษหนึ่งส่วนสองก็ได้เท่ากับสอง ฉะนั้นเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณเศษหนึ่งส่วนสองได้เท่าไหร่คะนักเรียน ลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เหลือ หกสิบ บาท ก็จะลดลงครึ่งหนึ่งด้วยเช่นกันนะคะ อ่า โอเคแล้วนะ ตรงนี้นะ อ่า ก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงค่าของส้มจำนวนส้มโอนะคะ และราคาเป็นไปในทางเดียวกันนะคะ นั่นก็คือถ้าจำนวนส้มโอเพิ่มขึ้นกี่เท่า ราคาก็จะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนเท่าที่เท่ากันนะคะนักเรียน และถ้าจำนวนส้มโอลดลงกี่เท่านะคะ ราคาก็จะลดลงเป็นจำนวนเท่าที่เท่ากันด้วยนะ อ่า ถ้าให้ P แทนจำนวนส้มโอ และ C แทนราคาส้มโอนะ โดยที่ ซี หนึ่ง แทนราคาของส้มโอ พี หนึ่ง ผลนะคะ ซี สอง แทนราคาของส้มโอ พี สอง ผลนะคะ จากตารางข้างต้นก็จะเห็นว่านะ พี หนึ่ง ส่วน พี สอง จะเท่ากับ ซี สอง ส่วน ซี สอง นะคะ เช่น หนึ่ง ราคา สามสิบ นะคะ ห้า ผล ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะนักเรียน ซึ่ง พี หนึ่ง ส่วน พี สอง เท่ากับ ซี หนึ่ง ส่วน ซี สอง นี้เป็นสัดส่วนตรงนะคะ อ่า ดูในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ นี่คือคอนเซ็ปต์ของมันนะคะ นั่นก็คือเมื่อปริมาณสองชุดมีการเปลี่ยนแปลงค่าในทางเดียวกัน กล่าวคือถ้าปริมาณชุดที่หนึ่งเพิ่มขึ้นเป็นกี่เท่านะคะ ปริมาณชุดที่สองก็จะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนเท่าที่เท่ากันนะคะ และถ้าปริมาณชุดที่หนึ่งลดลงกี่เท่านะคะ ปริมาณชุดที่สองก็จะลดลงเป็นจำนวนเท่าที่เท่ากันนะคะนักเรียน อัตราส่วนที่ได้จากปริมาณชุดที่หนึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับอัตราส่วนที่ได้จากปริมาณชุดที่สองของแต่ละคู่นั้น เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน ซึ่งอัตราส่วนคู่ที่เท่ากันนั้นเป็นสัดส่วนตรงนะคะนักเรียน ทีนี้ครูมีวิธีนะคะว่าจาก พี หนึ่ง ส่วน พี สอง เท่ากับ ซี หนึ่ง ส่วน ซี สอง นั้นนะคะ เราสามารถเขียนสัดส่วนนี้ในรูปอื่นได้นะคะ เช่น พี หนึ่ง ส่วน ซี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง ส่วน ซี สอง นะคะ อันนี้คือสัดส่วนของปริมาณในอัตราส่วนที่หนึ่งนะคะ ต่อเท่ากับอัตราส่วนที่สองนะคะ อันนี้คือปริมาณอะไรคะ P ก็คือส้มโอ หนึ่ ส้มโอนะคะ C ก็คือราคานะคะนักเรียน อันนี้อัตราส่วนที่หนึ่ง อันนี้อัตราส่วนที่สองนะคะ อ่า นักเรียนเรามาดูตัวอย่างที่สี่นะคะ นักเรียน ถ้าหัวใจของนักเรียนคนหนึ่งเต้นหกครั้งในทุกๆห้าวินาทีนะคะ อยากทราบว่าหัวใจของนักเรียนคนนี้เต้นกี่ครั้งในเวลาหนึ่งนาทีนะคะ วิธีทำนะคะ จากโจทย์นะคะ นักเรียนจากโจทย์ดูแนวคิดกันนะ จากโจทย์จะได้ว่าจำนวนครั้งของการเต้นของหัวใจเปลี่ยนแปลงไปในทางเดียวกันกับเวลานะคะ เขียนสัดส่วน เขียนเป็นสัดส่วนได้ดังนี้คือจำนวนครั้งของการเต้นของหัวใจในหกสิบนาทีนะคะ ส่วนด้วยจำนวนครั้งของการเต้นของหัวใจในห้าวินาทีจะเท่ากับเวลาหกสิบวินาทีส่วนเวลาห้าวินาทีนะคะนักเรียน อ่า นั่นก็คือนะวิธีทำนะคะ เรามาต่อตรงวิธีทำกันเลยนะ เมื่อโจทย์ถามอะไรคะนักเรียน โจทย์ถามว่าอยากทราบว่าหัวใจของนักเรียนคนนี้เต้นกี่ครั้งในเวลาหนึ่งนาทีนะคะ ก็ให้เป็น R ครั้งนะคะ ให้หัวใจของนักเรียนคนนี้เต้น R ครั้งในเวลาหนึ่งนาทีหรือหกสิบวินาทีนะคะ นักเรียนเมื่อเขากำหนดวินาทีมาให้นะคะ อีกอันหนึ่งเป็นวินาทีแล้วหนึ่งนาทีแล้วก็เปลี่ยนเป็นหกสิบวินาทีนี้เลยนะ จากโจทย์เขากำหนดอะไรคะ หัวใจของนักเรียนคนนี้เต้นหกครั้งในทุกๆห้าวินาทีนะคะ ฉะนั้นเขียนเป็นสัดส่วนได้ดังนี้ก็คือ R ใช่ไหม R ก็คือจำนวนครั้งของการเต้นของหัวใจของนักเรียนคนนี้นะ R ส่วนด้วยอะไรคะ การเต้นของ R ก็จะเป็นหกนะคะนักเรียน R ส่วนหกเท่ากับนะ อันนี้ R ตรงนี้ในเวลาเท่าไหร่คะ หกสิบวินาทีนะคะ หกสิบวินาที เต้นได้ R ครั้งนะคะ ต่อไป ต่อต่อนะคะ ส่วนด้วยอะไรคะนักเรียน ส่วนด้วยห้า ห้านี่ก็คือ อ่า เวลานะคะ เขียนสัดส่วนได้ดังนี้ก็คืออะไรคะ อย่างนี้เลยนะคะ จำนวนครั้งของการเต้นของหัวใจในเวลา หกสิบ วินาทีนะคะ ก็คือ R ครั้งนะคะ ต่อด้วยส่วนด้วยนะคะ จำนวนครั้งของการเต้นของหัวใจใน ห้า วินาทีนะคะ นี่ก็คือเวลา หกสิบ วินาที ส่วนด้วยเวลา ห้า วินาทีนะคะ แก้ปัญหาโดยอะไรคะนักเรียน สัดส่วนก็แก้ปัญหาโดยการคูณไขว้นะคะ R คูณห้าแล้วก็หกคูณหกสิบนะคะนักเรียน แล้วก็แก้ปัญหาโดยการ แก้สมการนะคะห้าคูณอยู่ก็ย้ายห้าไปหารครูจึงใช้คุณสมบัติการเท่ากันเข้ามาช่วยนะคะ การหารด้วยห้าทั้งสองข้างของสมการนะคะ นั่นก็คือห้าหารห้าได้หนึ่งนะคะ ฉะนั้น R ก็จะเหลือฝั่งซ้ายก็จะเหลือ R เท่ากับ หกคูณหกสิบ หารด้วยห้า ตัดทอนกันได้ไหม ตัดทอนกันตรงไหนเอ่ย ห้าตัดหกได้ไหม ไม่ได้ หกตัดหกอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้นะคะนักเรียนเนาะ อ่า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะนักเรียนเนาะ ห้า หนึ่ง ห้า เหลือเท่าไหร่คะนักเรียน เหลือสิบถูกไหม สี่ ห้า สอง สิบนะคะนักเรียน นั่นก็คือ หกคูณด้วยสิบสองได้ เจ็ดสิบนะคะนักเรียนเนาะ โอเค ฉะนั้นดังนั้นตอบได้เลยว่า หัวใจของนักเรียนคนนี้ หัวใจของนักเรียนคนนี้เต้น เจ็ดสิบสอง ครั้งในเวลา หนึ่ง นาทีนะคะ ตอบ เจ็ดสิบสอง ครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ห้านะคะ ป้าทิพย์ชงกาแฟห้าถ้วยนะคะ โดยใช้อัตราส่วนของกาแฟบดสามช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำห้าถ้วย ป้าถ้าป้าทิพย์ต้องการชงกาแฟเลี้ยงผู้เข้าประชุมทั้งหมด สามสิบคน คนละหนึ่งถ้วย ป้าทิพย์จะต้องใช้กาแฟบดกี่โต๊ะ กี่ช้อนโต๊ะนะคะ อ่า เรามาดู แนวคิดนะคะ จากโจทย์จะได้ว่านะคะ ปริมาณกาแฟบดนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางเดียวกันกับ ปริมาณน้ำที่ใช้ชงกาแฟนะคะ เขียนเป็นสัดส่วนได้ดังนี้ กาแฟนะคะ กาแฟ บดที่ใช้ชงกาแฟ สามสิบ ถ้วย ส่วนด้วย กาแฟบดที่ใช้ชงกาแฟ ห้า ถ้วยนะคะ เท่ากับน้ำ สามสิบ ถ้วย ส่วนด้วยห้า น้ำ ห้า ถ้วยนะคะ โจทย์ต้องการทราบว่าป้าทิพย์ต้องการใช้กาแฟบดกี่ช้อนโต๊ะ กาแฟบดกี่ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็ให้เป็น M นะคะ อ่า ก็คือให้ป้าทิพย์ใช้กาแฟ M ช้อนโต๊ะนะคะ ในการชงกาแฟ สามสิบ ถ้วยนะคะ แล้วก็จากโจทย์ป้าทิพย์นะคะ เขากำหนดให้ป้าทิพย์ใช้กาแฟบดสามช้อนโต๊ะในการชงกาแฟห้าถ้วยนะคะ เขียนเป็นสัดส่วนได้ดังนี้นะคะ M นั่นก็คืออะไรคะ กาแฟนะคะ กาแฟบดที่ใช้ชง กาแฟสามสิบถ้วยนะคะ กาแฟบดที่ใช้ชง M ช้อนโต๊ะนะคะ ใน สามสิบถ้วยนะคะ เท่ากับน้ำนะคะ นักเรียนเท่ากับน้ำ สามสิบถ้วยนะ อันนี้คือจำนวนกาแฟบดนะคะ อ่าต่อไปส่วนด้วยอะไรคะ สามก็คือปริมาณกาแฟบดนะคะ ใช้สามช้อนโต๊ะในการชงอะไรคะ ห้าถ้วยนะคะ ก็จะได้เป็น คูณไขว้ก็จะได้เป็น M คูณห้าส่วนด้วยสามคูณสามสิบนะคะ แก้สมการห้าคูณอยู่ย้ายห้าไปหารนะคะ ก็จะได้เป็น M เท่ากับสามคูณสามสิบส่วนด้วยห้าเท่ากับสิบแปดจริงไหมนะคะ อ่ะห้าหารอะไร สามสิบหารห้าได้เท่าไหร่คะนักเรียน ห้าหนึ่งห้าห้าหกสามสิบนะคะ เท่ากับสิบแปดเนาะ อ่าดังนั้นก็ตอบสิบแปดช้อนโต๊ะนะคะ อาทิตย์ก็จะต้องใช้อะไรคะนักเรียน ใช้กาแฟบดสิบแปดช้อนโต๊ะนะคะ แล้วต่อไปค่ะนักเรียนให้ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดเนาะ พอหรือยังนะคะนักเรียนในความรู้จากตัวอย่างที่คุณครูได้ให้นักเรียนไปนะคะ ถ้าไม่ได้ยังไงนักเรียนเปิดหนังสือเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มีเพียงแค่นี้นะคะ EP หกสัดส่วนตรงนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียน ส่งแบบฝึกหัดท้ายอัลบั้ม อี พี หก ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ